ดวงฤกษ์ชัยชนะ 5 ราศี ฟ้าประทานโชคลาภ มีฐานะมั่งคั่ง รวยมหาศาล 1. ชาวราศีธนู ราศีธนู การเงินเริ่มมีความสดใสมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณเคยมีปัญหาในด้านการเงิน หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลาย คุณจะได้รับแรงช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี เจ้านายในที่ทำงานจะเมตตาเอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ คุณจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งการงาน การเงิน และโชคลาภ ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การเงินของคุณจะได้เงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน หลังจากนี้จะเกิดความสำเร็จและเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของการเงิน 2. ราศีกุม ราศีกุมการงานในเดือนนี้มีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือได้โยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ การงานของคุณจะเกิดความราบรื่นขึ้น แถมมีความก้าวหน้าและเติบโตในหน่วยงานของคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานก็เป็นได้ การเงินนั้น การเงินชาวราศีนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าเดิม ค่าใช้จ่ายจะค่อยๆลดน้อยลง หมุนเงินคล่องตัวขึ้น แถมมีเงินเก็บก้อนโตแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน 3. ราศีพิจิก ราศีพิจิกในเดือนนี้ ดวงการงานก้าวหน้า มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ หรือการงานที่คุณทำอยู่นั้น และยิ่งใครที่ทำเกี่ยวกับการค้าขาย ในเดือนนี้คุณจะค้าขายได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า การเงินในเดือนนี้มีเงินใช้แบบไม่ขาดมือ มีเกณฑ์ได้เงินปันผลจากหุ้นส่วนหรือการลงทุน ยิ่งใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เร็วๆนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ 4. ราศีกัน การงานของชาวราศีกัน คุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ จะมีกิจการงานใดทำก็เกิดความราบรื่น แถมได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ส่วนการเงินนั้นจะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งใครประกอบธุรกิจส่วนตัวจะมีเงินเข้ามามหาศาล สามารถลืมตาอ้าปากได้เลย สุดท้ายนี้ ชาวราศีมังกร ราศีมังกร ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้ขยับขยายในเรื่องของการงาน หรือโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่ทำให้คุณมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด ธุรกิจใดๆ ก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรือง ได้ขยับขยายสาขา การเงินดี มีเงินใช้ไปตลอดทั้งเดือน ในช่วงนี้หากใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสจะได้กำไรสูงจากการเสี่ยงโชคนี้ คิดสิ่งใดสำเร็จดังปรารถนาจะมีผลประโยชน์มากล้นสำหรับคนราศีนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ